ส,สวัสดีมีโชคปลอดโรคปลอดภัยประสบความสําเร็จทุกท่านนะครับเดือนตุลาคมนี้สําหรับชาวลัคนาราศีมังกรก็ถือเป็นเดือนที่ดีในครึ่งเดือนแรกนะครับครึ่งเดือนหลังควรต้องเป็นอยู่ด้วยความไม่ประมาทต้นเดือนนี้เป็นจังหวะที่เหมาะที่จะต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกัรยนณมิตรเข้าอยู่ใกล้ชิดดูแลอุปถัมภ์บำรุงพ่อแม่ครูบาอาจารย์เข้าหาผู้บังคับบัญชาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับความสําเร็จก็จะมี ควรหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากราบไหว้บูชาเสริมดวงชะตาเป็นกำลังใจหรือไว้เป็นที่ระลึกถึงสำหรับตัวเองนะครับจะได้ดึงสติและก็จะได้มีสตังค์แล้วก็เรื่องของการเงินในเดือนนี้ขึ้นอยู่กับการพัฒนาและการขยับขยายทางการตลาดนะครับการปรับปรุงกิจการแล้วก็การใช้นวัตกรรมเพื่อนำความสำเร็จมาให้ไม่เป็นลาก็ต้องเป็นนะครับ สื่อออนไลน์ก็ต้องศึกษาเรียนรู้และต้องเฝ้าระวังเรื่องของมิจฉาชีพทั้งหลายด้วยนะครับความรักความเห็นใจแม้ไกลก็เหมือนใกล้นะครับในเดือนนี้แต่ต้องอาศัยความรักตามหน้าที่ด้วยอย่าอาศัยแต่ความรักด้วยกามราคะวันที่17ตุลาคมถึงวันที่17พฤศจิกายน เป็นช่วงที่จะพบกับความยุ่งยากเรื่องของครอบครัวความรักและหน้าที่การงานค่อนข้างจะอยู่ในช่วงที่ลำบากนะครับแต่คุณจะพ้นผ่านได้ด้วยการได้ซึ่งกรัรยาณมิตรพ่อแม่ครูบาอาจารย์ช่วยเหลือเกื้อหนุนมาดูรายละเอียดวิถีการโคจรของดาวสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรดังต่อไปนี้ครับ ในเดือนตุลาคมนี้ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับที่ราศีกันเนี่ยมีดาวพระอาทิตย์โครจรเข้ามาส่องที่เรือนสุภาะราศีกันจะบอกถึงความก้าวหน้าความเจริญนะครับการได้ใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็โอกาสที่จะมีความก้าวหน้าใครอยากจะสอบมีโอกาสสอบได้ใครอยากจะศึกษาต่อมีโอกาสศึกษาต่อได้ ศึกษาหาความรู้ได้ครูได้กาลยาณมิตรที่ดีนะครับอาทิตย์โคจรร่วมกับดาวพระพุธพระพุธนี้ก็คือดาวประจําราศีกันซึ่งเป็นเรือนสุภาษสุภาษก็คือความเจริญก้าวหน้าศิรธรรมจัญญาผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้บังคับบัญชาหรือเรื่องของต่างประเทศต่างชาติก็ได้นะครับถือว่าเป็นประกาศดีมากพระพุธ เป็นทั้งเกษตรก็คือมีเศียรภาพมีความมั่นคงและก็เป็นมหาอุดนะครับเกียรติยศชื่อเสียงนะยศถาบรรดาศักดิ์อำนาจวาสนาต่างๆก็ถือว่ามีความมั่นคงอาทิตย์ร่วมกับพระพุทธก็คือการพูดคุยการเจรจาการพูดต่อหน้าที่ชุมชนการอบรมการสั่งสอนการเรียนการสอบต่างๆจะเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิต ใครที่ทำการค้าขายก็เหมาะแก่การติดต่อกับคนต่างประเทศนะครับแล้วก็เหมาะแก่การทำการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อโฆษณาต่างๆนะครับจะประสบความสำเร็จดีมีคนรู้จักมากแล้วพระอาทิตย์โคจรเข้ามาที่เรือนสุภานี้เล็งกับพฤหัสบดีก็จะได้พบซึ่งกัริยาณมิตรนะครับเพียงแต่ว่าในช่วงนี้ก็จะยังให้คุณไม่เต็มที่ การที่ดาวพฤหัสบดีเป็นเกษตรตาทิบปฏีที่เรือนสหัชชะนั่นก็หมายความว่าจะได้เพื่อนดีน้องดีได้กัรยามิตรด,ดีได้การตลาดที่ดีแต่ว่าช่วงนี้ดาวพฤหัสบดีโคจรถอยหลังอยู่นะครับในเรือนนาวางนั้นเป็นประเกษตรซึ่งบอกถึงความไม่มั่นคงการขาซึ่งสถิยรภาพนั่นก็หมายความว่าบรรดาเพื่อนพี่น้องก็จะมาขอพึ่งพาอาศัย ให้คุณช่วยเหลือเกื้อหนุนโดยเฉพาะเรื่องการส่งเสริมความเจริญก้าวหน้าหรือการที่ได้ช่วยการดูแลซึ่งยากผู้ใหญ่นะครับเป็นช่วงแห่งการสร้างบูญสร้างกุศลนะครับทั้งเรื่องของการออกพรรษาเรื่องของกฐินทานและก็เทศกาลลอยกระทงต่างๆเมื่อดาวแบบนี้โคจรเข้ามาก็จะมีเหตุให้ต้องจ่ายต้องเสียเี่ว่าต้องจ่ายต้องเสียเนี่ย เป็นการเสียเพื่อความสุขความเจริญหรือสร้างบุญสร้างกุศลน,นะครับการที่ดาวพระอาทิตย์โคจรร่วมกับพระศุกร์พระศุกร์นี่ก็ย้ายมาตั้งแต่วันที่24กันยายนแล้วก็อยู่ไปจนถึงวันที่25ตุลาคมนะครับพระศุกร์อยู่ที่ราศีกันจะเป็นนิดก็คืออ่อนกำลังนะครับพระศุกร์เป็นดาวประจำเรือนกัมมะนะครับเมื่อมาโคจรเป็นนิดอยู่ในเรือนสุภะ ก็จะบ่งบอกถึงภาระหน้าที่การงานอาจจะน้อยลงถดถอยลงนะครับแล้วก็พระศุกร์อีกดวงหนึง่งก็ครองราศีพฤษภซึ่งเป็นเรือนปุตตะได้แก่ลูกหลานบริวารต่างๆนะครับเมื่อมาเป็นนิดอยู่ที่เรือนสุภานี่ก็ต้องช่วยเหลือเกื้อหนุนเขาจะพึ่งพาอาศัยเขามากก็มิได้เพราะว่าตัวเขาเองเป็นนิดก็คืออ่อนกําลังคำว่าอ่อนกําลังในที่นี้อาจจะไม่ใช่เรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ แต่อาจจะยินดีพอใจในเรื่องของการเที่ยวการดื่มการกินทำให้เสียการเสียงานนะครับและตัวคุณเองช่วงนี้นะครับเมื่อพระศุกร์เป็นดาวประจำเรือนกรมมะจะหมายถึงพฤติกรรมการกระทำของคุณด้วยเมื่อมาเป็นนิดอยู่ในเรือนสุภาษนี่ก็ต้องตามใจลูกหลานตามใจผู้หลักผู้ใหญ่ไปทำบุญทำกุศลไปดื่มไปกินไปฉลองต่างๆด้วยไปออกสังคมด้วยนะครับ และการที่บรรดาเพื่อนพี่น้องที่เคยช่วยเหลือเกื้อนหนุนบางทีเขาก็อาจจะยังให้พึ่งผ่าไม่ได้เพราะว่าในช่วงนี้ดาวพฤหัสบดีถอยหลังการที่พรฤหัสบดีถอยหลังมาที่ราศีกันก็คือการเป็นประเกษตรบางทีก็อาจจะยังพึ่งพาอาศัยเพื่อนพี่น้องไม่ได้มีนะมีเพียงแต่ว่ายังพึ่งกันมิได้เพราะว่าพฤหัสบดีเป็นปลานะครับ คำว่าเป็นปรากก็คือสัตดสายง่อนเง่นไม่มั่นคงนะครับขาดซึ่งศิลธรรมจรรยาขาดซึ่งสถิรลภาพเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณจะได้บำเพ็ญบารมีด้วยการให้การเป็นที่พึ่งพาอาศัยของบุคคลอื่นทั้งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ต่างๆด้วยนะครับซึ่งเป็นช่วงที่จะได้แสดงออกถึงความกะตันโยกะตะเวที ส่วนเรื่องของการเงินให้ดูที่ดาวพระราหูพระราหูตลอดทั้งปีนี้ก็ยังโคจรเป็นเทวีโชคอยู่ที่เรือนพันธุนะครับแล้วก็ร่วมกับมฤรตยูตามปฏิทินนิรายนาวิธีลาฮิลีมะรตยูยังไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับก็ยังร่วมอยู่กับพระราหูหมายความว่า เรื่องของกิจการบ้านเรือนที่อยู่อาศัยรถราพานะญาพี่น้องต่างๆก็ดีจะต้องมีการวิวัฒนาการการเปลี่ยนแปลงการใช้เทคโนโลยีต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับอยู่หางกันก็เฟซก็ไลน์ก็วิดีโอคอลหากันนะครับทำการทำงานต่างๆก็ไม่จำเป็นต้องเดินทางไปนะเสี่ยงต่อโรคภัยไข้เจ็บก็ต้องใช้เทคโนโลยีและวิวัฒนาการในการติดต่อสื่อสาร การบริหารจัดการไม่จําเป็นไม่เดินทางไม่จําเป็นไม่ต้องไปหาแต่ว่าถ้าจําเป็นก็ต้องไปก็ต้องป้องกันตัวเองด้วยนะครับการประกอบอาชีพการงานต่างๆก็จะได้เกี่ยวข้องผูกพันกับบรรดาญาติพี่น้องนะครับในเรือนนวางดาวประจําเรือนการเงินและการประกอบอาชีพหาเงินเนี่ยก็คือพระราหูอยู่ที่เรือนกรรมมะราศีตุลเป็นราชาโชคนะครับ ก็ถือว่ามีแนวโน้มที่ดีมากจะมีการงานไหลทยอยเข้ามาถ้าคุณวิวัฒนาการและก็พัฒนาองค์กรของตัวเองมีให้เก่าค่ําครืม่ให้ล้าหลังนะครับเอาเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเสริมเข้ามาเติมให้กิจการติดต่อสื่อสารบริหารจัดการได้สะดวกง่ายและประหยัดมากขึ้น ก็จะได้ผลตอบแทนแล้วก็กิจการงานก็จะขยายดีแนวโน้มที่ดีนะครับการที่พระราหูเป็นเทวีโชคในราศีเมษเรือนพันธุและนะวางอยู่ที่เรือนกรมมะก็ถือว่ามีแนวโน้มที่ดีมากส่วนดาวประจำเรือนพันธุเองก็โคจรมาเป็นราชาโชคในเรือนปุตตะ อภัณฑุหมายถึงกิจการงานนะครับสถานที่ประกอบการก็จะเป็นภาระของลูกหลานบริวารคอยช่วยเหลือเกื้อหนุนวางใจในความสามารถของคนรุ่นใหม่ด้วยนะครับให้เขาได้แสดงผลงานเต็มที่แต่เรื่องรายได้ล่บผลช่วงนี้ยังไม่ใคร่จะดีนักนะครับเพราะว่าพ่างคารเนี่ยเป็นดาวประจำราศีพิจิกซึ่งเป็นเรือนลาภะด้วยแล้วเมื่อโคจรอยู่ที่เรือนปุตตะราศีพฤษภ อันนี้ก็เป็นประเกษตรนะครับรายได้ลาบผลก็จะเป็นของคนอื่นก็ได้แก่ลูกหลานบริวารพอได้มาก็ต้องจ่ายต้องเสียเรื่องรายได้ก็ยังขาดสเสถียรภาพอยู่นะครับเพราะมักจะพบกับความผันผวนทางด้านกิจการทางด้านการเงินและก็การเมืองของโลก ส่วนในเรื่องของความรักดูที่ดาวพระจันทร์ในช่วงต้นเดือนนี้ยังไม่ค่อยดีนะครับพระจันทร์เป็นนิดในเรือนลาภะมักเสียรักและลาภผลก็พึงระวังช่วงนี้อาจจะมีไฟแดงอย่าฝ่านะครับหรือบางทีก็ติดปัญหาอุปสรรคต่างๆจิตใจวอกแวก,กงอนง่นไม่แน่ไม่นอนหรือการแบ่งปันใจก็ดูใจตัวเองนะครับหลังจากช่วงนู่นกลางเดือนเป็นต้นไปความรักก็จะ กลับมาเริ่มสดใสนะครับแต่ก็เป็นปกติของชาวลัคนาราศีมังกรโดดเด่นในเรื่องของความอดทนเข้มแข็งมีความเด็ดเดี่ยวและมีความรอบคอบนะครับอยู่ง่ายกินง่ายยังไงก็ได้เรื่องของความรักแต่ตอนนี้ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับตลอดเดือนตุลาคมนี้หันมาใส่ใจตัวเองด้วยเพราะว่าดาวประจำราศีเกิดของตัวเองคือพระเสาเนี่ย ราศีจักเป็นเกษตรตราธิบดีดูว่ามีเสถียรภาพมีความมั่นคงเป็นอย่างมากนะครับแต่ว่าในเรือนาว่างนั้นพระเสาร์โคจรพักองศาคือถอยหลังเข้าสู่ราศีสิง์ซึ่งเป็นเรือนมรณะแล้วก็เป็นราศีธาตุไฟพระเสานี่ก็ธาตุไฟนะครับแต่การที่พระเสาร์ถอยหลังมาในเรือนมรณะเนี่ยก็พึงดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเอง จะมีเหตุเดือดเนื้อร้อนใจต่างๆนะครับแล้วก็สุขภาพร่างกายมีโอกาสเสื่อมโทรมได้หรือจะมีเหตุเดือดร้อนจากความเจ็บไข้ได้ป่วยความพัดภาคสูญเสียของบรรดาญาติพี่น้องนะครับช่วงปลายเดือนกันยายนไปจนถึงวันที่4ตุลาคมเนี่ยก็เป็นช่วงที่จะต้องเฝ้าระวัง หนึ่งละเฝ้าระวังเรื่องตัวเองด้วยขับรถปราพานะไปต่างถิ่นแดนไกลระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะครับแล้วก็ตักเตือนลูกหลานบริวารของตัวเองด้วยนะครับในเรือนนวางเนี่ยพระอังคารในช่วงปลายเดือนกันยายนมาถึงวันที่4ตุลาคมโครจรร่วมกับพระเสาร์ก็คือตัวคุณเองที่เรือนมอรณะแล้วก็เป็นดาวคู่ศัตรูคู่ปฏบัติเหตุคู่ผ่าตัดนะครับ ระวังอุบัติเหตุอันจะเกิดจากรถราพาหนะทำให้คุณต้องเสียรายได้ลาบผลจะได้เป็นทุกขลาบมาแทนแล้วก็ลูกหลานบริวารขับรถราพานะนะครับก็พึงเตือนมิให้ประมาทช่วงที่พรางคางกับพระเสาโครจรร่วมกันที่ราศีสิงเรือนมรณะเนี่ยอย่าได้ประมาทเป็นอันขาดนะครับ งดเว้นการเดินทางไกลไปต่างถิ่นได้ก็จะดีแต่หลังจากวันที่4ตุลาคมเป็นต้นไปก็ถือว่าป,ปลอดโปรงโล่งสบายได้แล้วนะครับขอให้ไม่ประมาทแค่นั้นเองแต่ถ้าใครอยากจะแก้เครดนะครับช่วงนี้ก็ไปตัดเล็บมือเล็บเท้านะครับหรือใครที่จะใช้ของมีคมในที่รับเพื่อการตกแต่งอะไรก็ตามแต่นะครับให้ระมัดระวังการได้แผล ส่วนผู้ที่จะรักษาสุขภาพตัวเองตอนนี้เป็นฤธษ์ดวงอยู่เป็นช่วงที่ไปผ่าออกจะหายขาดนะครับก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดกันไปแต่ทีนี้ในช่วงวันที่17ตุลาคมนะครับ8โมงครึ่งเป็นต้นไปพระอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ราศีตุลน,นะครับ แล้วก็จะโครจรเลงกับพระเสารและมะรตยูอันนี้พึงระวังเรื่องการเรื่องงานจะทำให้เกิดความยุ่งยากลำบากใจพระอาทิตย์นั้นเป็นนิด่อนกำลังลงนะครับสิ่งที่ควรจัดการเรื่องความเสี่ยงต่างๆก็คือหนึ่งเรื่องการงานนะครับอาจจะเกิดความผิดพลาดเสียหายงานด้อยถอยลงหรือมีเหตุต้องจ่ายมากมีเหตุต้องเดินทางไกลนะครับแล้วก็ สุขภาพร่างกายของผู้หลักผู้ใหญ่ของญาติพี่น้องต่างๆด้วยนะครับอีกทั้งรถราบานะบ้านเรือนสถานที่ประกอบการจงระวังเรื่องฟืนไฟให้มากนะครับตั้งแต่วันที่17ตุลาคมไปจนถึงวันที่17พฤศจิกายนเรียกว่าเป็นการเกิดคลาดในดวงชะตาเรือนกรมมะก็คือภาระหน้าที่การงานสถานที่ทำงาน แล้วก็มาที่ราศีเมษด้วยนะครับซึ่งมีมฤตยูและพระราหูอยู่ในช่วงนี้ถือว่าจะไม่ใคร่ดีนักกิจการงานก็จะมีความเหนื่อยยากเป็นพิเศษพบความยุ่งยากลำบากเรื่องของครอบครัวก็เช่นเดียวกันนะครับอาจจะได้เดินทางไกลพัดภาคจากถิ่นที่อยู่อาศัยเรื่องฟืนเรื่องไฟต่างๆนี่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ แล้วก็เป็นช่วงที่พระอังคารย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนซึ่งเป็นเรือนอริเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะพบกับความยุ่งยากปัญหาอุปสรรคนะครับทั้งเรื่องของวิวาทะความขัดแย้งการสแสวงหาไรายได้ล่าผลต่างๆมีเหตุต้องหยุดหรือมีอุปสรรคปัญหาต่างๆเข้ามานะครับพระอังคารนี้ก็จะอยู่ไปตั้งแต่วันที่16ตุลาคม ตลอดเดือนพฤศจิกายนด้วยนะครับนอกจากเรื่องของลาบผลรายได้จะเสียหายแล้วเรื่องของครอบครัวญาติพี่น้องหรือกิจการก็อาจจะมีเหตุติดติด,ดขัดขัดเกิดปัญหาอุปสรรคนะครับแล้วก็ญาติบางทีก็อาจจะไม่ถูกกันได้ด้วยวันที่18ดาวพระศุกจะย้ายเข้ามาเป็นเกษตรที่ราศีตุลเรือนกร,รมมะนะครับ การที่พระศุกร์เป็น,กนเกษตรนี่จะหมายถึงภาระหน้าที่การงานมีสเสถียรภาพมีความมั่นคงแต่ว่าในช่วงนี้พระอาทิตย์เข้ามาร่วมด้วยแล้วพระอาทิตย์เป็นนิดนะครับพร้อมทั้งเล็งกับมะรดจะอยู่และก็พระราหูเป็นช่วงที่จะจ่ายสิ้นเปลืองมากกว่าที่จะได้ผลกำไรตอบแทนนะครับ วันที่26ตุลาคมพพระุทธจะย้ายเข้ามาที่ราศีตุลด้วยนะครับ1นึีเนี่ยร่วมกันดีมากแต่ว่าเลงกับพระราหูนี่คือความเสียหายระวังหน้าที่การงานนะครับที่ปล่อยให้คนอื่นดูแลช่วงนี้โอกาสถูกหลอกถูกโกงทำให้เกิดความเสียหายมีความเป็นไปได้สูงการค้ำประกันใครก็ตามในช่วงนี้ไม่ควรกระทำนะครับ การรับคนงานก็ไม่ควรที่จะรับในช่วงนี้ส่วนท่านใดที่ยากผู้ใหญ่กำลังเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่นะครับก็พึงดูแลใกล้ชิดถือว่าช่วงนี้เป็นการเกิดคราดในดวงชะตานะครับอีกทั้งตัวเองก็พึงระวังการกระทําที่ไม่ถูกต้องไม่ถูกทางทำให้เกิดคดีความก่อความเสียหายให้ตัวเองในภายหลังได้ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการกระทําของตัวเองนะครับ แต่หากคุณมีสติมีความคิดรอบคอบไม่โลภไม่เห็นแก่ได้และตั้งหลักตั้งตัววางแผนตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมาถึงกลางเดือนนะครับได้ซึ่งกิรยนมิตรใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็สร้างบุญสร้างกุศลคบหากิรยนมิตรศึกษาแล้วก็เจริญปัญญาของตัวเอง ปัญญาจะนำทางคุณให้พ้นภัยทั้งปวงตั้งแต่วันที่17ตุลาคมไปจนถึงช่วงวันที่17พฤศจิกายนนี้ไปได้นะครับเพราะช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยเป็นช่วงแห่งความยุ่งยากเป็นช่วงหลุมดำของปีเรียกว่าการเกิดซึ่งสุริยคราสในดวงชะตาการเกิดคราสตามธรรมชาติก็จะเกิดในวันที่25ตุลาคม แต่ถ้าคลาดในดวงชะตาเนี่ยก็ตั้งแต่วันที่17ตุลาคมไปจนถึงวันที่17พฤศจิกายนเป็นเวลา1เดือนนะครับพระอาทิตย์เป็นนิดอ่อนกำลังอยู่แล้วนะครับพึงดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองพึงดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของบรรดาญาติพี่น้องลูกหลานบริวารต่างๆนะครับเพราะอากาศค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนเดี๋ยวพายุ จะทาให้คุณเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายหรือไปวุ่นวายอยู่กับเรื่องของเหล่านี้นะครับทำให้เสียการเสียงานไปแเพื่อเป็นการแก้เคล็ดและเสริมดวงชะตานะครับในช่วงต้นเดือนนี้ถ้าใครยังไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากับไหว้บูชาหรือเป็นที่ระลึกเตือนสติตัวเองไม่ให้ประมาทก็ควรหาควรจัดมาไว้นะครับเพราะว่าพระเกตยังกลุ่มลักนาอยู่ วันที่4ตุลาคมพระเกตก็จะย้ายเข้าสู่เรือนวินาศแล้วนะครับแล้วก็ในช่วงวันที่1ถึงวันที่16ตุลาคมนี้ควรสร้างบุญสร้างกุศลเข้าวัดเข้าวานะครับวันที่10ก็ไปถวายทานในวันออกพรรษาฟังพระธรรมเทศนาแล้วก็เวียนเทียนนะครับในวันที่11นั้นก็เป็นวันเทโวโรหณนะไป ถวายทานแก่พระภิกษุสมณเณรน,นะครับแล้วอุทิศบุญกุศลให้แก่ผู้ที่มีกรรมมีเวรร่วมกันแล้วก็มันจเจริญสมถกรรมฐานหรือวิปัสสนากรรมฐานตามที่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำสั่งสอนนะครับในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปเนี่ยคุณจะเกิดลางสังหรณ์เกิดเซนพิเศษจากพลังอำนาจแห่งสมาธิแห่งสติที่ตั้งมั่นดีแล้ว จะทำให้คุณมีสติมีความรอบคอบมีความยับยั้งชั่งใจแล้วก็มีปัญญาเป็นเครื่องนําทางโดยเฉพาะปัญญาในขั้นพิเศษเรียกว่าซิกเซนก็จะเกิดขึ้นมาด้วยเชื่อในบุญบาร,รมีอํานาจวาสนาของตนที่เกิดเป็นมนุษย์นี้ก็ถือว่ามีกันทุกคนนะครับแล้วก็บำเพ็ญต่อไปเป็นการสร้างเสริมดวงชะตา สิริมงคลให้แก่ตนตลอดทั้งเดือนตุลาคมขอให้มีความสุขความเจริญแคล้วคลาดปลอดภัยประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการทุกท่านครับสวัสดีครับ